สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมนะครับ ก็วันนี้ก็มาเบาๆแล้วกันนะครับ กับ เทศกาลหนังออสการ์ปิดท้ายนะครับ <coughs> เราก็ดูเรื่อง Dune นะครับ Dune Part 2 นะฮะ <coughs> ผลงานของเดนิส วิลเนิฟนะฮะภาคแรกเราไม่ได้ดูในโรงภาพยนตร์นะครับ เราดูใน Netflix นะครับ หนังความยาว 3 ชั่วโมงนะครับ ส่วนภาค 2 ความยาวประมาณ 2 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ ดูในโรงหนังนะฮะค่าตั๋ว 80 บาทคุ้มมากนะฮะ จะบอกว่าส่วนตัวแล้วค่อนข้างผิดหวังเล็กๆนะครับกับ Dune Part 2 นะครับ คือจะบอกว่าด้วยความที่ Dune ภาคแรกเนี่ยมันทำไว้ดีมากนะครับ แล้วก็ สามารถเนรมิตเรื่องสงครามอวกาศลิเกโค่นล้มสงคราม เข่นฆ่าชิงบัลลังก์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นแนวที่แฟนตาซีลิเกมากๆนะครับ ซึ่งเป็นแนวที่ผมไม่ถนัดเลยนะฮะแต่ว่า Dune ภาคแรกเนี่ย สามารถเนรมิต มิติใหม่นะครับของหนังแนว Star Wars หรือสงครามอวกาศ สงครามชิงบัลลังก์แนวลิเกฟาดฟันจักรจักรวงวงเนี่ยเขาสามารถเล่าออกมาให้สนุกสนานบันเทิงมีความแปลกใหม่ แล้วก็มีรสชาติที่แบบตื่นเต้นแล้วก็ระทึกใจแล้วก็สามารถ เรียกว่าสร้างโลกใหม่ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับ Dune ภาคแรกนะครับ แต่ขณะที่ภาค 2 เนี่ย เล่นใหญ่กว่าเดิมนะครับสเกลใหญ่กว่าเดิม มีฉากรบราฆ่าฟันมี special effect มากกว่าของภาคแรกนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วกลับรู้สึกว่าความสนุกมันลดลงนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าคาดหวังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่าภาค 2 ดีกว่าภาคแรกนะครับ แต่ส่วนตัวบอกเลยนะครับ Dune ภาค 2 สู้ภาคแรกไม่ได้เลยนะครับ ด้วยทุกมิตินะฮะ ถ้าใครไม่เคยดูภาคแรกมาก่อนนะครับ งงแน่นอนนะครับ แต่ขณะที่ ภาคแรกเนี่ยมันมีตัวละครเยอะนะฮะแต่มันสามารถ จับทุก part ทุกส่วนนะครับ แต่ละฉากแต่ละองค์แต่ละ scene แต่ละอะไรที่มันต่อเนื่องกันอ่ะเขาสามารถ <coughs> เล่าให้มันเป็นองค์รวมอ่ะให้มันเคลียร์หมดจดนะครับ ตัวละครเป็นหลายร้อยครอบครัว หรือว่าหลายเผ่าพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย เขาสามารถ ทำให้เราเข้าใจแล้วก็ติดตามตัวละครอ่ะจากศูนย์ไปถึงร้อยได้นะครับ แต่ขณะที่ภาคนี้มันก็คือจากต่อยอดนะครับ จาก100ไป200 300เนี่ย <coughs> ในแง่ของความโรแมนติกแฟนตาซีอวกาศอะไรพวกนี้นะครับ ฉากสงครามอะไรก็ดูอลังการดีนะฮะฉาก ความเติบโตของตัวละครนะครับ มันพยายามที่จะมีความเป็นการเมือง พยายามที่จะเป็น เสียดสีเรื่องศาสนาอะไรอย่างเงี้ย คือผมมองว่าภาคแรกอ่ะ มันเป็นสงครามอวกาศสงครามชิงบัลลังก์มันก็โอเคอยู่แล้วนะครับ แต่ภาคนี้มันจะพยายามตอกย้ำเรื่องว่าจากสงครามชิงบัลลังก์เนี่ยจะคืบหน้าเปลี่ยนรูปแบบเป็นสงครามศาสนาสงครามศักดิ์สิทธิ์ว่าไปโน่นนะฮะ แต่เบ็ดเสร็จเนื้อแท้แล้วของมันก็คือการที่ พวก เลือดสีน้ำเงินนะครับ หรือพวกเจ้าอ่ะพวกเจ้าเจ้าทั้งหลายเนี่ย ต่างก็ ฆ่ากันเองนะครับ เราได้เห็นในประวัติศาสตร์หลายร้อยหลายพันปีนะครับ ความวุ่นวายความไม่สงบสุขสงคราม การเข่นฆ่าความสูญเสียเนี่ยมันเริ่มมาจากไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกคนไม่กี่คนเนี่ยที่มันกระเฮี้ยนกระหือรือมันกระหายอยากจะมีอำนาจอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตอยากจะเป็น โชว์พาวต่างๆนะครับแล้วก็ ส่งแล้วก็ทำให้ลูกน้องทำให้ประชาชนชาวบ้านน่ะต้องไปทำสงครามต้องไปรบราฆ่าฟัน Dune ภาค2เนี่ยยังไม่สามารถที่จะ บันทึกตรงนี้ไม่สามารถที่จะเปรียบเปรยเสียดสี เหน็บแนมหรืออะไรอะไรต่อมีอะไรเนี่ยที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนี่ย เขาจะบอกว่าสงคราม ชิงบัลลังก์เนี่ยก็เป็นเรื่องของเครือญาติฆ่ากันเองนะครับพ่อฆ่าลูกลูกฆ่าแม่พี่ลูกพี่ลูกน้องฆ่ากันบางทีก็เข้าไปลูกหลานไปฆ่าตาอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นวงตระกูลเดียวกันเอาง่ายๆมันเป็นสายเลือดเดียวกันอยู่ในเผ่าพันธุ์เดียวกันในโคตรเหง้าศักราชเดียวกันเนี่ยแต่ก็ต้องมาเข่นฆ่ากัน บางทีมีหลายครอบครัวแต่ก็มาจากล้วนล้วนแล้วพวก blue blood เนี่ย พวกเลือดสีน้ำเงินทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ครอบครัวนะแล้วก็มันก็ชิงบัลลังก์ฆ่ากันไปฆ่ากันมาครอบครัว1ฆ่าครอบครัว2ครอบครัว4ฆ่าครอบครัว3ชิงกันไปชิงกันมาเพื่อจะได้ให้ได้อำนาจสูงสุดอยู่ในบัลลังก์ของตัวเองอยู่กลายเป็นอยู่ใน throne อยู่ในเป็นกษัตริย์เป็นจักรพรรดิเป็นอะไรเนี่ยมันก็คือความโรคจิตของมนุษย์น่ะ แต่หนังก็ไม่สามารถที่จะ ขับเน้นหรือเน้นย้ำอะไรได้ ตัวละครแม่ตัวละครตัวแม่ ของพระเอกก็น่าสนใจซึ่งตัวเฟอร์กูสันเล่นได้ดีนะครับแต่เขามันยังไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่สามารถตีแผ่หรือว่า ใช้ประโยชน์ของ ความพยายามที่จะเล่นการเมืองหนังเรื่องนี้จริงๆเอาจริงถ้าภาคแรกมันเคลียร์หมดไม่ว่าจะเป็นแง่มุมของการเมืองแง่มุมของ การ เสียดเย้ยเรื่องสงครามชิงบัลลังก์ภาคนี้มันก็คือความพยายามที่จะต่อยอดของสิ่งที่มันสมบูรณ์แบบอยู่แล้วอ่ะให้มันไปได้อีกแต่มันไปไม่ได้นะฮะมันก็เลยค่อนข้างจะตีบตัน ถามว่าสนุกไหมก็ควรจะมี intermission นะครับเพราะว่าดูแล้วไม่ไหวต้องวิ่งเข้าห้องน้ำครับปวดเยี่ยวนะฮะ มันมีบางช่วงที่น่าเบื่อนะครับแต่ก็มีบางช่วงที่น่าตื่นเต้นนะครับต้องบอกว่าการออกแบบเสียงเนี่ยทำได้ดีนะฮะเรื่องของเสียงติ๊ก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 อะไรมันจะมีเสียงหลากหลายรูปแบบในภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งสามารถถ่ายทอดได้ดีแล้วก็ Special Effect ก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะแต่เรื่องของ องค์ประกอบรวมๆของความเป็นภาพยนตร์เนี่ย ภาคนี้ยังสู้ภาคแรกไม่ได้ผมให้2ดาวครึ่งนะสำหรับ Dune Part 2 แอบผิดหวังนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าถามว่าควรดูในโรงหนังไหมสำหรับหนังสเกลขนาดนี้หนังที่มันเรื่องราวอภิมหาอลังการขนาดนี้ดูในโรงหนังมันก็ดีกว่าดูในจอที่บ้านแน่นอนนะครับแต่ว่า แค่นึกเสียดายว่าจริงๆแล้วไม่ต้องต่อก็ได้นะนี่ก็ยังจบแบบต่อภาค3ภาค4ภาค5ได้อีกนะครับ บางทีมันก็ตันนะบางทีมันคือถ้า เข้าใจนะว่าในความที่สเกลใหญ่เนี่ยแต่เขาโฟกัสไปที่แค่ตัวละครเล็กๆตัวเดียวหรือครอบครัวเดียวเนี่ย พอมันไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะตันมันก็จะไปต่อไม่ได้มันก็เลยแบบว่า มันบางทีการตัดสินใจของตัวละครน่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับแล้วก็การเปรียบเปรยเรื่องการที่จะพยายามเสียดสี ให้มันออกมาดูเป็นสงครามศาสนาเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างจะ ตื้อหรือว่าตื้นเขินไปสักนิดนึงนะครับในความรู้สึกนะมัน ถ้าเราได้ผ่าน กระบวนความคิดหรือการศึกษาหรืออะไรต่อมีอะไรแล้วเนี่ย มาถึงในจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราต้องเอ๊ะบ้างนะว่า มันจะกลายเป็น ความมันจะเป็นกลายเป็นเรื่องของการปลูกฝังความเชื่อความศรัทธาความงมงาย เราจะต้องมาสูญเสียกันเพราะเรื่องแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่จริงๆแล้วมันถ้ามันเป็นเหตุการณ์เมื่อสัก100 ปีก่อน200 ปีก่อนมันก็ค่อนข้างเชื่อได้นะครับแต่ว่าในถึงจุดทุกวันนี้แล้วเนี่ย จะต้องเป็นคนที่มันโง่เง่าดักดานขนาดไหนที่จะสามารถเชื่อในเรื่องของ สงครามศาสนาหรือว่าพระ เมสไซอาพระผู้ปลดปล่อยอะไรประมาณแบบ พระผู้เป็นหนทางรอดอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ร่วมสมัยของในโลกปัจจุบันแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเหตุการณ์ในหนัง เรื่องดูนเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์เมื่อ200-300 ปีก่อนอันนี้ ก็คงจะพอรับได้กล้อมแกล้มได้นะครับส่วนฉากในเรื่องของทะเลทรายหนอนทะเลทรายการขี่หนอนอะไรเงี้ยมันก็โอเคมันก็ดูน่าตื่นตาดีนะแต่ว่า เรากลับรู้สึกว่าภาคแรกอะที่มันไม่ได้มีฉากใหญ่อภิมหาอลังการอะไรขนาดเนี้ย ผมว่าเขาก็ยังถ่ายทอดออกมาได้แบบ มันดูยิ่งใหญ่ในความรู้สึกมากกว่าเนี่ยขณะที่ภาค2เนี่ยมีอะไรที่มันยิ่งใหญ่ดู มันมีอะไรที่ดูเยอะนะฮะแต่ว่ากลับไม่รู้สึกว่ามัน กลับไม่รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ภายในตัวหนังนะฮะ ขณะที่ภาคแรกเนี่ย มันดูยิ่งใหญ่ไปหมดเลยมันดูแบบ โอ้รัชดาลัยไปหมดเลยแต่ภาคนี้แบบว่าหรืออาจจะเพราะว่าเราชาชินแล้วกับเรื่องของ Special Effect ก็ไม่ทราบได้นะฮะ ก็คงเป็นหนังที่แอบผิดหวังเล็กน้อยนะครับไม่แปลกใจพอมาเห็นว่าทำไมภาคนี้ไม่ได้ชิง Best Picture หรือว่าไม่ได้ชิงผู้กำกับไม่ได้ชิงสาขาหลักๆอย่างพวกบทอะไรเงี้ยก็ไม่แปลกใจเพราะว่ามันตื้อตัดมันตีตันแล้วมันตึงและมันหมด ดูมันค่อนข้างจะสิ้นไร้หนทางแล้ว <laughs> ที่จะต่อยอดให้มันดูมีความลุ่มลึกไปได้มากกว่านี้สำหรับหนังแนวลิเกแฟนตาซีสงครามอวกาศอะไรประมาณนี้นะครับก็ ดูเอาบันเทิงขำๆได้แต่ก็ดูเอาคาดหวังที่จะได้เห็นอะไรมากกว่าการที่เป็นภาพยนตร์ชั้นดีเรื่องหนึ่งนะครับ Dune ภาค2เนี่ยก็ไม่ตอบโจทย์นะฮะเป็นหนังที่ระดับพอใช้ได้ค่อนข้างไปในทางดีนะฮะ มีดาราที่ โชว์ฝีไม้ลายมือโดดเด่นหลายคนนะครับมีดาราระดับ big name นะครับระดับออสการ์ระดับแบบตัวพ่อตัวแม่นะครับมาเล่นสมทบกันเยอะนะฮะ แล้วก็มีดาวรุ่งที่น่าสนใจอยู่หลายคนพระเอกชาลาเม่ก็ดูดีนะครับ ดูค่อนข้างมีราศีดีนะ <laughs> ก็ ถ้ามองในแง่ของภาพยนตร์แฟนตาซีบันเทิงก็ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานนะครับเพียงแต่เรามองว่าเราอาจจะคาดหวังว่าเราอาจจะคาดหวังถึงมาตรฐานที่มันสูง เมื่อเทียบกับว่าเราเคยเห็นแล้วในภาคแรกมันทำไว้ขนาดไหนพอมาถึงภาคนี้มันก็รู้สึกว่า มาตรฐานมัน drop ลงไปนะ มันก็ไม่ได้เลวร้ายนะแต่มันแค่มันต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นไปขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ